แนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐเอกท่อนสูงเนินครับ ชื่อเล่นชื่อน้องกีตาร์ครับ อายุ 12 ปีครับ มาจากจังหวัดขอนแก่นครับ อยู่โรงเรียน มูลนิธิบ้านไผ่วิทยาครับ
อ๋อ ว่าวกลางบอถนัดครับ
แม่นครับ
แม่นครับ
อยู่ชั้นอะไรอะลูกกีตาร์
ม.1 ครับ
โอ้ม.1เหรอหนูตัวนิดเดียวเนอะ
เอาอย่างนี้ไหนๆมาจากขอนแก่นแล้วสอนลุงโน่ จีบสาวเป็นภาษาอีสานหน่อยดีกว่า
คันฮ้อนก็เปิดแอร์คันอยากมีคน take care ก็เปิดใจเด้อครับ
ถ้าร้อนก็เปิดแอร์ถ้าอยากมีคน take care ก็ต้องเปิดใจ
มีแฟนยังเนี่ยมีแฟนยังเนี่ย
ก็
โอ้ยยังเขินพ่อเขินแม่อยู่
รอสักขนาดนี้เอ๊ะนี่เราจะทายคำถามคำใบ้ของคณะกรรมการได้ไหมเนี่ย1คะแนนแรกอะ
ก็ได้ครับ
เอาล่ะครับถ้าอย่างนั้นพร้อมไหมครับ1นาที
พร้อมครับ
1นาทีจับเวลา
ป้าตั๊กทำอะไรอยู่
วิ่งครับ
วิ่งเนี่ยอะไรเนี่ย ที่มีเขาอะเนี่ยอะไร
วิ่งควายวิ่งควายครับ